สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ฟางมี Civic FD 1.8e ปี 06 นะคะ เพิ่งเข้ามาใหม่ค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ เลขไมล์ใช้งานไปอยู่ที่ 150,000 กว่าโลเท่านั้นค่ะ เป็นรถบ้านมือเดียวนะคะ ราคายังไม่มานะคะ รถคันนี้เพิ่ง turn เข้ามาสดๆร้อนๆเลย ฟางล้างแล้วก็มาอัปเดตให้ลูกค้าได้ดูก่อนเลยนะคะ ในส่วนของรายละเอียดตัวรถนะคะ ลูกค้า กระจังหน้าโครเมียมนะคะ สวยๆเลย กระจังหน้าโครเมียมสวยๆเลยนะคะ ในส่วนของไฟหน้านะคะ ก็ได้เป็นไฟหน้า multi-reflector มาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะคะ สำหรับคันนี้ยังไม่ได้ทำการเก็บงานนะคะ แล้วก็เก็บรายละเอียดลูกค้าเพิ่ง turn เข้ามาเมื่อเช้านี้เองนะคะ เดี๋ยวทางเราปรับสภาพนะคะ ให้เรียบร้อยแล้วยังไง เดี๋ยวฟางมาถ่ายอัปเดตให้ดูอีกครั้งหนึ่งแล้วกันเนาะ ในส่วนของล้อนะคะ ลูกค้าได้เป็นล้อแม็กขอบ 16 นะคะ แม็กเดิมแท้โรงงานเลย กระจกมองข้างนะคะ ได้เป็นสีเดียวกับตัวรถค่ะ กระจกเดิมแท้โรงงานนะคะ ยังคงได้เป็นกระจกเดิมแท้โรงงานอยู่นะคะ ในส่วนของรายละเอียดภายใน พวงมาลัยนะคะ ก็มีร่องรอยของการใช้งานนะคะ ปกติอย่างที่ฟางแจ้งเนาะ เดี๋ยวเราทำการปรับสภาพให้ใหม่นะคะ ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ มาพร้อมกับหน้าจอทัชสกรีนนะคะ Air Auto ค่ะ ได้เป็นเบาะหนังสีเบจนะคะ อันนี้เจ้าของเดิมเขาหุ้มให้ใหม่เนาะ แต่ว่าเบาะเดิมก็ฉีกขาดนะคะ เดี๋ยวเราก็จะทำการสปารถนะคะ ปรับสภาพรถให้ใหม่เนาะ อันนี้ ถ่ายให้ดูแบบเรียวๆก่อนเลยนะคะ เพิ่ง turn เข้ามาสดๆร้อนๆเลย หัวน็อตนะคะ ตามซอกประตู ก็เดิมๆเลยนะคะ ไม่มีถูกไข ไม่มีขยับนะคะ ในส่วนของฝั่งผู้โดยสารตอนหลังนะ ภายในสีเบจนะคะ สวยๆเลย เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะคะ ที่ขายดีเนาะสำหรับโฉมนางฟ้านะคะ Civic FD 1.8e นะคะ โฉมนี้หายากนะคะ นานๆจะเข้ามาที แล้วก็ราคานะคะ จับต้องได้ รถปี 06 นะคะ เป็นอีกหนึ่งรุ่นเลยนะคะ ที่น่าใช้เนาะ สวยๆเลยนะคะ เป็นไฟกลมนะคะ สำหรับคันนี้ได้เป็นไฟกลมมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ถอยนะคะ 2 จุด แล้วก็ได้เป็นสปอยเลอร์หลังนะคะ มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่ 3 ค่ะ เหลี่ยมสันรถคมชัดเจนนะคะ สวยๆเลย สีบรอนซ์เงินภายในสีเบจนะคะ เกียร์ออโต้ ใช้งานไปอยู่ที่ 150,000 กว่าโลเท่านั้นนะคะ กระจกเดิมแท้โรงงานทุกบานค่ะ ภายในสีเบจสวยๆนะคะ เพจรถนะคะ ติดอยู่ชัดเจน ไม่มีชนหนักมาแน่นอนนะคะ ใครที่สนใจสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมมาได้เลย เดี๋ยวฟางพาดูในส่วนของตัวห้องเครื่องต่อเลยค่ะ ในส่วนของตัวห้องเครื่องนะคะ เครื่องยนต์ ได้เป็นเครื่องยนต์ iVTEC 4 สูบนะคะ ค่าปล่อยยืมน้ำมันไม่มีเลยนะคะ ลูกค้า หัวน็อตที่ฝากระโปรงนะคะ เดิมๆนะคะ ไม่มีถูกไข เม็ดอาร์ตกลมๆสวยๆนะคะ คานหน้าไม่มีคดมีงอนะคะ คานหน้าไม่มีคดมีงอเลย รับประกันโครงสร้างนะคะ ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักมาแน่นอนนะคะ แต่อาจจะมีร่องรอยของการเฉี่ยวนะคะ เฉี่ยวชนเล็กๆน้อยๆเป็นเรื่องปกติเนาะ เดี๋ยวเราทำการปรับสภาพให้ใหม่นะคะ ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย ก่อนส่งมอบนะคะ เราก็ดูแลเรื่องของเหลวให้เช่นกันนะคะสำหรับคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ เป็นรถบ้านมือเดียวนะคะ รถเทิร์นเข้ามาสดๆร้อนๆเลย ราคานะคะยังไม่มาเนาะ เดี๋ยวได้ราคาแล้วไง เดี๋ยวฟางอัปเดตอีกทีแล้วกันนะคะ เลขไมล์อยู่ที่ 150,000 กว่าโลเท่านั้นนะคะ เป็นตัว Civic FD โฉมนางฟ้านะคะ ปี 06 นะคะ สวยๆเลย ใครที่สนใจนะคะ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ 064-2539366 นะคะ ก่อนจากกันไปวันนี้ฟางฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ฟางด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ